สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน อี พี ที่ เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะนะครับผมก็อยู่ในแดนสวงแห่งความฝันแล้วก็เริ่มได้รู้จุดประสงค์เป้าหมายแท้จริงของพวกอสูรแล้ว
อืม อืม
ว่ามาที่นี่ต้องการอะไร แล้วเราจะเห็นว่าทุกคนก็ถูกฆ่ากันหมดเลย
มาล่าเออ
เออเนาะแบบไม่ได้สนกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้น
แต่เราก็ยังมีหวังอยู่ว่าทุกคนอ่ะน่าจะยังไม่ได้ตายเพราะว่าตอนหลังอ่ะแบบมีเออเป็นเทพเทพธิดาธรรมชาติเขาโผล่มาไง
ไม่ตายหรือเปล่า เทพธิดาใช่ไหม เออก็ไม่รู้ว่าเขาโผล่มามีนัยยะยังไง
เออ เพราะเขาบอกว่าห้ามสังหารกันไงเออ
เออ ก็ต้องรอดูกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมในช่องของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะครับ
ออกเป็นซีนพอดี
โอ้ใช้เอ๋ยกำลังไม่ได้นี่หว่า
ที่ที่ไอพ่อหนุ่มหัวแดงเออ
เออ เออที่มาโจมตีด้านหลัง
เออ แต่ไม่รู้ว่ายังไง
เฮ้ยมาทัน
เฮ้ย
งงกันดิ
不要再往前了。
刀未出鞘，
อ๋อ
断食。
ใต้เท้าตู้
ไม่ทับตู้
เออไม่เออไม่ทับว่ะใต้เท้าเฉย
那个灵炉已经有彩儿姑娘在挑战了，只要你不乱来，我不会对你动手。
这个人不简单。
啊，不好意思啦，我不知道你们人类这么守规矩的。不过既然你都这么说了，我这就走。
อืม
อย่าไปเชื่อมเยอะ
ไปเชื่อมันเยอะอีพวกเนี้ย
มันลอบกัดอยู่แล้ว
看来这才是你魔族金木反天堂的目的。抢夺灵炉是假，猎杀人类是真。
อืม
啊，是吗？我怎么不知道啊？
โอ้โห
ฮึบ โหย
โอ
โอ้ย
้ย
老子越来越强了，不过想伤到我，怕是有点难度哦。
อืม
放心，下一招就送你归西。
เออ
刀回鞘，鹰三千。
ปักดาบว่ะ
ลวงโรยสามพันลี้
โอ
โอ้ย
้ย โอ้ย
มันยังไม่ได้ปลดผนึกนี่
เออ
เออ
ไม่เป็นไรยังไม่ตาย
อย่าง
说回刚刚的话，
โอ้โห แต่ปัก
ปักเลยนะ
竟真能伤到我，
厉害呀！
อ้าวหายเลย อ้าว
นั่นน่าจะเก่งอยู่แหละ
他的伤口
อืม
竟然瞬间就恢复了。
ฟื้นคืนได้หิวเหรอ
等收拾完你，我再去收拾那个女的。哦，要不我留你一口气吧， <laughs> 让你看着我杀掉她，反正你也杀不死我。
哼，这世上还没有我出不了的魔。
แต่สูตรตัวนั้นมันตายไปแล้วนี่หว่า
啊！
หืม
ไอ้อสูรตัวนั้นที่เป็นไฟฟ้ามันตายไปนี่หว่า
ตายแล้ว
ถ้ามีกฎห้ามสังหาร แต่อันนั้น
ก็อาจจะก็อาจจะตายแค่
เออ
อสูรเปล่า
废话。
โอ้โห มันหลบนะน่ะ
刚刚怎么回事？那刀竟然斩偏了，
อ๋อตัดพลาด
而且他到现在为止都没有出杀招，似乎在等什么？
รออะไรอยู่
你怎么了？没力气了吗？要不你还是乖乖被我杀掉吧，反正你和那个女的迟早都要死。
哼，彩儿姑娘是我兄弟最重要的人，绝对不会让你碰她。
มันฆ่าสายเอ๋อไม่ได้หรอก <laughs> อย่าให้เขาเปิดพลังแค่นั้นเอง
จริงไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะฆ่าได้อะ
龙吞百万邪魔，斩九天银河，
คนเก้าดาราสายฟ้า
周天诸神，
อลังมาก
朝天一去
บทกวีสู่ฟ้าแรก
踏山河。
โอ้โห
โห เหยียบภูเขาแม่น้ำ
โอ้โห
อืม
ได้ไหมเนี่ย
น่าจะแค่บาดเจ็บปะ
เอาเอาละ
เออเขาเป็นอะไรวะ
อืมโดนอะไรไป
วิ่งก่อนเลย
เออ
มันต้องใช้พลังหรือมันสักอย่าง
อืม
啊，刚那一招真不错，竟然能爆发出如此强的战意。
อืม
อะไรอ่ะที่โดนขวดนั่นไงว่า
อ๋อที่โดนควร
อ๋อ
แล้วเออ
โอ
มันมีรอยแผลอ้ยู่
ถ่วงเวลานี่หว่า
<laughs> 没想到吧？只要被我伤到，恶魔之花就会被种下。
ปลูกดอกอสูรปีศาจโห
而我的恶魔之花最喜欢强烈的战意，
อืม
战意越强，它就长得越快。一旦它发了芽，
อุ้ย
哎呦，那你就只能等死了。
โห
怎么样，害怕了吗？
โอ้โห
โอ้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
费了半天劲儿，连我一丝毫毛都未伤到。
天二去。
สอน
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 ขาดแล้วนะเหี้ยเห็นไหมแบบ
ใช่ใช่ตายปะวะ
ไม่รู้กูว่ายัง
โอ้โหเออนี่ก็ว่ายัง
ไม่ใช่ประกอบไปกันได้เหมือนเดิมอ่ะ
เออโหดเกินอะ
พีคเลยนะ
โอ้ยอึดเกิน
เพราะเหมือนร่างกายมันฮิวตัวเองได้ไปแล้วนะ
真疼啊！不错，不错。
อืมกูว่าละหรือไง
ต่อ
เออโอเค
不过一切也都是徒劳，你杀不了我的。我浑身上下都没有弱点，
ไม่มีจุดอ่อน
而你身体里的恶魔之花却快要绽放。
โอ้ย
那时我会好好把你吃掉。
เราจะสู้ไงวะเนี่ย
ต้องรอดู
第三刀，
โอ้ยมีดาบที่สามอีก
บวกสาม
三翅
บวกสามแล้ว
诸神。
โอ้โห อ่ะ
มันชอบความความการต่อสู้ที่รุนแรงใช่ป่ะที่มันบอกอ่ะ
โอ้โห โอ้ยโอ้ my god
โอ้ยโอ
โอ้ยโอ้ย้
ย ยิ่งแบบรุนแรงก็ยิ่งแบบ
อืม
เติบโตอ่ะ
เราจะทำอะไรได้วะ
杀掉你之后，就没有人阻挡我去干掉对面那个女人了。
ใช้เออมาดิ
อืมใช่เออ
我绝对不会让你伤害龙兄弟最重要的人。
โอ้
อุดมการณ์แน่วแน่มากเว้ย โอ้โห
สู้ตาย
น่าเครียดมากตอนนั้น โอ้โห
โอ้ยได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
จึกแล้วนะจึกแล้ว เอาลิอ๋อโอเค มันใช้แล้วผนึกเทพอสูร
ใส่ทุกตัว โอ้โห
โอ้ โอ้ใช่เออเพิ่งเห็น
โอ้ย
唉，竟然逼得我解开魔神之印才挡住这一击。
ยังไงวะเนี่ย
哦，
เครียด
มีแต่ความเครียดจริง
我第一次看到盛开的如此美丽的恶魔之花。
เอาคือแบบโอ๊ย
เออมันต้องทำแบบนี้ไง
吃掉你之后，我的修为能增长到何等地步呢？
ให้เออมา เออ
นี่ไง แดกมีดกูไปก่อนแล้วกันอีควายเออ
เอ้ย
พูดมาก
อืม
โอ้ จุดอ่อน คืออะไรอ่ะ ได้ยินยัง มึงเทพธิดาต้องสำแดงฤทธิ์แล้วนะ
เออโอ
พี่ตู้จะมาตายไม่ได้นะ
้ย สรุปไม่มีกฎนั้นแล้วแหละห้ามสังหารน่ะ
刚刚他怕我杀了你，宁死都要拦住我，没想到你自己送上门来了。
จุดอ่อนจุดอ่อน
จุดอ่อน
อยู่ข้างในนี่แหละ
อืม
没想到你和他同样天真。
ไอ้ตรงแดงๆเนี่ยเหรอปะ
ไม่แน่ใจนะลองดู
臭女人，你还不明白？根本伤不了我。
เอาละเว้ยแม่มาแล้วเว้ย เออ
เออ
你们这些人类，
โดนตรงไหนมันต้องโดนตรงไหนวะ
ต้องแดงๆปะ
อีแดงๆแน่เลยว่ะ
เอ้ย
你这个疯女人听不见是吧？我都说了没用，没用。
谢谢你，知道了他的弱点。
อ๋อสร้างไว้แล้ว
จุดอ่อนสร้างไว้แล้ว
หรือว่าโดนแล้ววะ
怎么回事？
น่าจะตรงนั้นหรอมั้ง
能恢复？
อ่าฮิวไม่ได้ละ
เพราะไอ้นั่นกระบี่ของแม่ทัพตู้ปะ
อืมสร้างเอาไว้ให้
อาจจะเป็นไอกระบี่
气死我了！恶魔快！
ของเขาเยอะเนาะฝั่งนู้นอะ
ของเยอะจริง มาอีก เอาวิ
จงลงไปใต้ดิน
行回剑意。
วิ
เออ
ดาบแห่งวัฏจักร
เจอหน่อย
เออ
อืม
อืมฝ่าไปเลย
我不可能有
ตายซะมึง
卑鄙的人类！
โอ้โห
โอ้แรงโอ้โห
โอ้ โห โอ้โห
มงกุฎ
มงกุฎที่ไหน
เอา
อ๋อฝั่งนี้เหมือนกัน
ฝั่งนี้เอากระเด็นมาเอามาตรงนี้พอดี
เจออีกตนเหรอ
เออน่าเจออีกตน
โอ้โหมาไม่ให้พักเลย
哟，刚好凑成一对儿了。
这些愚蠢的人类，你居然还带在身边！
เอาดันมาพร้อมกัน
我那个都被弄成渣了。马西洛真菜，
มาหมดเลยวะสามคนละ
居然还留了一个。
โอ้โหมันโอ้โหมันมา
สี่คนห้าคน
แม่งฆ่าเสร็จแล้วมันก็มา
โอ้แต่นี้
แต่คนนี้ทำอะไรไม่ได้
คนนี้เหม็นนี่พระสัญญาอยู่
小公主，你要是无聊，可以玩玩这个。
恶心！
<laughs> ตบหน้าซะเลย
不喜欢，那就换一个。他的眼睛更好看。
其他人都遇害了，
โอเคตายหมด
那浩辰，
这里是哪儿？什么情况？我怎么突然掉下来了？
มาเจอเทพธิดาเปล่า
ช่วยสั่งช่วยสังหารอสูรให้ข้าทีอย่างเงี้ยเหรอ
ขอพรขอพร
เออแต่เหมือนตำหนัก
หรือเขาตามหาผู้สืบทอดเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ไหนโชว์หน่อย
ใช่
ใช่ไหม
เจตนารมณ์ของเทพธิดา
เออ
ที่เขาบอก
โชว์ศักยภาพหน่อยเร็วท่าน
มันต้องฟื้นคืนได้สิวะ
มาแล้วจ้า
เขียวหมดเลย
尊敬的光明之子，
ผู้สุด
我有个不情之请。
โอ้โหตกใจ
โอ้ยน้องกู
สู้คนเดียว
มากเวอร์
แยกลางสู้
เออ อย่านะอย่าลืมสัญญานะ
该回去了。
怎么回事？刚才我的行动为何像是倒放一样？
不是倒放，是干预。
แทรกแซง
凡是被我预言过的东西都可以被我控制。
เหมือนตีเหรอ
按照我设定的结局走下去。
มากับอาเป่า
太子殿下，魔族所有人都到齐了。
干掉他！
โดนลุม
โอ้คนเดียวจะไหวยังไงวะเนี่ย
อ้าวโดนดึง
โดนดึงว่ายังไงอะ
เฮาเฉินป่ะ
เออดึงมา
浩辰，
งงดิพวกมึง
这里是
我已经把仅存的人类全都传送过来了。
อ๋อ ส่งมาที่นี่
แสดงว่าตายจริง
ตายจริง
小东将军也。我杜子乐，纵横江湖，最爱吃会。对了，还你上次的
โอ้ยท่านไปเร็วเกิน
一点心意，你拿去。
魔族之所以进入梦幻天堂，目的只有一个。
果然，只有当梦幻天堂被杀戮污染时，凌驾于法则之上的你才会现身。
一旦我与他正面交锋失败，被他带离梦幻天堂，整个梦幻天堂，甚至整个圣魔大陆都将不复存在。
你终将
คือลอยออกมา
ลอยออกมา
成为我的囊中之物。
ก็คือคนนี้อยากได้คนนี้เหรอ
อยากได้คนนี้
之子啊，请你助我一臂之力，
แรงสนับสนุน
拯救梦幻天堂。
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะ
ก็คือ
คือจริงๆตอนแรกอะมีความหวังว่าอ่าเทพธิดาอาจจะออกมาแบบช่วยสรุปเทพธิดาบอกว่าช่วยสนับสนุนข้าหน่อย
เป็น เออ ช่วยฉันหน่อยเธอผู้วิสุทธิ์เหลืองร้องช่วยข้าหน่อย เพราะมันจะเอาตัวข้าไปแล้วเขาเฉินบอกโอ้ย
เออ
เพราะทำไมอย่างนั้นดินแดนเทพสูร
ก็จะหายไป
ก็จะไปหมด
เออก็หายหมด
เลยอืม
เออดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเออ
ใช่
เออ
เขาจะหายไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละแล้วก็เป็นแผนการของฝั่งฝั่งอสูรเนาะ
อ่า
ก็แบบว่าเหมือนพยายามสังหารหลายคนแล้วก็เข้าใจ
เออทำผิดกฎเกณฑ์ทำให้ที่ทำให้ที่นี่มันแปดเปื้อนไปด้วยการสังหาร
ทำผิดกฎเกณฑ์ ใช่ ทำให้ผู้ที่อยู่เหนือกฎอะออกมาต้องปรากฏตัวขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็เป็นแผนของเขาเพื่อที่จะแบบมาพา
เออ ออกมา อืม
พาตัวไป
ไป
อืม
เออ
เนาะก็น่าจะรู้แล้วว่าสิ่งที่แบบเฟิงซิ่วอยากได้คืออะไรก
อืมอืม
็น่าจะหมายถึงแม่นางคนนี้นั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าความหวังของเราก็หมดสิ้นแล้ว
อ่าฮะ หมดสิ้นแล้วเพราะว่าตอนแรกเรามี เราเรามีความหวังว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ยังไม่ได้ตายจริงในคนอื่นอะไรเงี้ยคนที่ตายอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเออเราก็มานึกถึงเคสของฝั่งอสูรที่ตายไปแล้วคนหนึ่งเราก็เลยแบบว่า
อืมคนที่ตายเนาะเออ เออที่ไอ้ไฟฟ้าคนนั้นน่ะ
เออก็คือเอาอารมณ์ง่ายๆคือมันมันมีกฎแหละแต่เหมือนมันทำผิดกฎไปเลยอ่ะเอออารมณ์นั้น
ถ้าถ้าถ้าถูกฆ่าตายก็คือตายเลย
ตายเลยเออ
เออ
ใช่แล้วมันนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้ทำได้แค่ดึงคนที่แบบยังมีชีวิตรอด
อารมณ์นั้น อืม กะดึงกลับมาตรงนั้นก่อนเออ
มาอยู่ตรงนั้นก่อน อะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีแค่ชัยเอ๋อกับก็น่าจะน่าน่าจะพี่ฟางปะคนนั้นน่ะอีกคนหนึ่งอะ
ที่โผล่มา
ใช่ไหม
ที่
เออ
เออ
โผล่มาเออ
ที่โผล่มาอีกคนหนึ่ง
เออใช่
น่าจะน่าจะเป็นพี่ฟางนะน่า
อืม
ส่วนคนอื่นก็คือแบบว่าตายหมดแล้วอะไรอย่างงี้
จะใช่ เออโอ้นะ
ไม่อืมไม่ทับตัว
สะเทือนใจเออไม่ทับตัว
อืม
เพิ่งจะแบบผูกพันกับเขาไม่นานเนาะก็โหก็โหดร้ายเหลือเกินยังไงก็อ่ะต้องไปรอดูต่อแหละว่าสุดท้ายแล้วขอให้ช่วยต้องแบบช่วยยังไงเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับชั่นกับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน
เออ อืม
อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ